คะเจ๊หง Channel สวัสดีค่ะแม่ดาสวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะที่มาทักทายกันยามเช้านะคะ คุณสุวรรณติดด่านครับนะคะ คุณเอนะคะ ให้หัวใจพลังบวกมานะคะแม่นเออยู่บ่คะนี่ ขอบคุณนะคะ ให้หัวใจพลังบวกมานะคะ คุณเอเจบอกคะหรือว่าอ่านผิดขออภัยเด้อนะคะทักทายผิดคุณภาษาอังกฤษนะคะ คุณเอกลักษณ์นะคะ คุณเอกลักษณ์นะคะสวัสดีค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ ขอบคุณให้หัวใจพลังบวกมานะคะ คุณเอกลักษณ์นะคะ คุณภาษาอังกฤษนะคะ คุณธนากร วันนี้ป้าดาสวยจังเลยอุ๊ยขอบคุณค่ะ เป็นเพราะว่าสีเสื้อมันแจ่มหรือเปล่าคะ คุณเจอ้วนนะคะ เจอ้วน เจอ้วน ป้าดาตื่นเช้าจังมาตื่นเช้า จังมากดให้แล้วนะ ขอบคุณค่ะ ตื่นที่หลังหมู่อยู่นี่เนี่ย
ดาดาดา
ค่ะสวัสดีค่ะเอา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 
กลับก่อน แอบกลับแล้วตอนนี้มันยังไม่ตื่นแต่ไม่รู้ว่าลุงพร้อมหรือยัง
เอาเอฟกลับแล้วเหรอ
ใช่คือเปลี่ยนแผนไง
แล้ว โอ
นัดกัน้แล้วว่าพรุ่งนี้น่ะรอกลับพร้อมกันตอนเย็นแต่น้องพลอยว่าแม่ไม่ได้
อ๋อ
แม่ต้องมาร่วมกิจกรรมที่โรงเรียนนะ
อ๋อ
กิจกรรมวันแม่ไง
พรุ่งนี้เนาะเขาจัดวันศุกร์เนาะวันนี้วันพฤหัสแล้วใช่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 
ก็เลย ใช่ก็เลยต้องไปวันนี้ ถ้าไปพรุ่งนี้มันไม่ทัน
ใช่ใช่
ใช่นะคะ ก็เลยอ่ะขออนุญาตเดินทางกลับก่อนนะคะทุกคน
ไป เดินทางปลอดภัยจ้า
ไปค่ะเดี๋ยวเจอกันค่ะดาด้า
มินน้อยก็คงจะเบ๊อยู่ไหนเนาะเบ๊ไปส่งโรงเรียนหน่อยเบ๊
เดี๋ยวตื่นมาก็ย่าเมียไปไหนแล้ว อ่ะโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ
เดินทางปลอดภัยไหมพี่
ค่ะขอบคุณค่ะ
จ้า
อ่ะก็เจอกันแหละไปไปมาๆนี่แหละป้าดา
ไปไปมามาเดี๋ยว
ใช่
แม่ลาก็จะไปเหมือนกันไปวันแม่
โอเคเนาะก็ปีละครั้งนะวันแม่สำคัญสุด
ใช่ใช่ใช่ไปหาแม่จะไปตัดผมให้แม่ด้วย
อืมไปกราบแม่หน่อยโอ้โอเคโอเค
เพราะว่าไปรอบก่อนยังไม่ได้ตัดผมเลย ผมยาวแล้ว
อ๋อ
ผมยาวแล้วเหรอ
เออจะไปเสริมสวยให้แม่ก่อนวันแม่
อ๋อ อ่า ขนาดแม่คำใสอ่ะ ขนาดอะไรนะน้องลาล่าโตแล้วยังต้องรอวันแม่นะ
เออ เออรอ
เนี่ยที่เขากลับไปเขาบอกว่าเผื่อบางทีอ่ะถ้าเสร็จธุระ ไอ้นั่นก็บางทีก็นู่นแหละ รอให้ พ้นวันแม่ก่อน
ไปเป็น ไปเป็นวันแม่
เดี๋ยวเดี๋ยวลูกอย่าว่าอย่างนี้ เดี๋ยวจะลาออกจากความเป็นลูก
เออเขาลาออกแล้ว
เพราะว่า
แย่เลยนะเนาะ
แม่คำใสพูดแบบนี้นะพูดแม่คำใสว่า ถ้าถ้าถ้าแม่อะเห็นเงินดีกว่าลูกนะลูกจะลาออกจากความเป็นเป็นลูก
เออดูดิ
เออ ขนาดล่าล่าโตแล้วนะถ้าไอ้พลอยไม่กลับนะเพราะว่ามันก็จะน้ำตาย้อยยำยางเลยแหละ
ยื่นยื่น ยื่นข้อเสนอเลยนะเนาะ
โอเค รักแม่แล้วรักคนอื่นดีกว่าหนูเหรออะไรอย่างเงี้ย
เออ
อ่ะโอเคครับป้า
ก็จริงนะเนาะ
ใช่เราต้องให้ความสำคัญเขานะ
เออ
อืมขนาดเราไปงานวันแม่ เราเราน่ะ มีลูกให้กราบแล้วก็ลูกก็มีแม่ให้กราบมาแต่ไปเห็นเพื่อนๆเนี่ยคนที่เขาไม่มีแม่โอ้น้ำตาไหลเลยนะ
อืม นั่นแหละเขาไม่มีแม่เขาเลยบอกว่าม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 าหามาหาเรามากราบเราเราก็
ใช่ นั่นแหละแล้วถ้าเรามีแม่อยู่แล้วแม่ไม่มาให้กลับแล้วมันจะขนาดไหน <laughs> อ่ะอ่ะอ่ะไปค่ะค่ะ
ปลอบใจเขา จริงจริง ไปไปไป
โอเคเดินทางปลอดภัยครับ
ไปเดี๋ยวเผื่อลุงเดี๋ยวลุงก็
เดินทางปลอดภัยจ้าโอ้ลุงจะไปแต่เช้าเนาะวันนี้เนาะ
ค่ะ จ้ะ เดี๋ยวก็จะมานู่นแหละเอ่อใกล้ใกล้วันเกิดลุงก็จะมามาช่วยเตรียมงานทำ
โอเค
จ้า
กับข้าวอะไรด้วย
โอเค
จ้ะ
วันนี้วันที่
อืมแม่พีก็เดินทางกลับ
แปดเดือนแปดนะฮะ วันเกิดลุงวันที่สิบเจ็ดก็อีกแค่
วันที่สิบเจ็ด
เก้าวัน
โอ้มันทำไมเวลามันไวจังเนาะ
อีกเก้าวัน เร็วเนาะ
เออ
แต่ละวันแต่ละสัปดาห์แต่ละเดือน
เวลามันไวเราเราตามไม่ทันเลยนะเสือ
มันไวจริงๆเลยนะแม่ดา นี่เราจะ แข่งกันส้มไปถึงขนาดไปขนาดไหนเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มา เอฟ ซี มาดูดูดู วันนี้นะฮะดาด้า โอ้ย ดูนะฮะ
โอ้
ส้มอะไรจะส้มขนาดนี้
โอ้สีส้มเหมือนกันเลยนะนี่
เออแล้วมันสีเดียวกันไง
แล้วถ้า
คนละลายเฉยๆแป๊ดเลย
ถ้า มันใส่เป็นทีมใส่เป็นทีมแล้วมองไปทางไหนก็จะส้มหมดเลยนะ
อืม เสียมอยู่ไหนจะไปถอนหญ้าแล้ววันนี้
สวัสดีค่ะ
หลังบ้านอยู่ไม่ได้แล้ว
เอฟซีเสือพาไปนะคะอาจารย์เสือมาแล้ว
เสียมเสียมเสียม
แล้ว สิ่งที่มีปัญหาก็แก้ไขได้แล้วนะเลือกเอาเลย ขอบคุณอาจารย์เสือมากนะรอคอยมาตั้งนานขึ้นไลฟ์ทีไรก็มันก็บอกว่าบล็อกหน้าจอแต่ถาม เอฟ ซี เอฟ ซี ก็บอกว่าโอ้ดูได้อยู่นะคะดูได้อยู่เนาะ
อ่ะ เอฟ ซี นะฮะ
เนี่ยเสือ
ได้เวลาลงมือแล้วนะครับผม
ดูสิเสือไป
หลังบ้านป่าอเมซอน
เสือไปนานขนาดไหน
เจอหน้าบ้านก่อนหรือหลังบ้านก่อน